ดูแปงไขคดีพิศวง ฆาตกรรมสยองห้องชั้นสี่ที่ถนนมอร์กเขียนโดยเอ็ดการ์ อัลลันโพ แปลและเรียบเรียงโดย The Best in You บทนำ เรื่องฆาตกรรมสยองห้องชั้นสี่ที่ถนนมอร์ก และอีกสองเรื่องที่ต่อกันเป็นเรื่องราวแบบไตรภาคที่มีความเกี่ยวข้องกัน ซึ่งถือเป็นลักษณะของเรื่องราวสืบสวนสอบสวนเรื่องแรกๆ ที่เป็นต้นแบบของหนังสือประเภท สืบสวนสอบสวน โดยโพ เอ็ดการ์ แอตลันโพ เป็นผู้เล่าเรื่อง และเพื่อนของเขา ดูแปง ชายผู้เงียบขรึม หากแต่เต็มไปด้วยไหวพริบและปัญญา เป็นผู้ไขคดีและความพิศวงที่เกิดขึ้น การพบกันครั้งแรกของโพและดูแปง กับเรื่องราวความตายอันน่าสยดสยองของสองแม่ลูก ทั้งลักษณะแห่งความตาย ทั้งลักษณะของห้อง รวมไปถึงพยานอีกหลายปาก กลับทำให้เรื่องราวนั้นเหมือนเรื่องลึกลับพิศวงที่เกิดขึ้นอย่างเหนือธรรมชาติ แต่มันจะเกิดขึ้นอย่างเหนือธรรมชาติจริงหรือไม่ เหตุจูงใจคืออะไร และทำไมฆาตกรถึงได้โหดเหี้ยมไร้ปราณีเช่นนั้น ความพิศวงกำลังจะถูกเปิดเผย ความสามารถในการตัดสินใจอาจได้มาจากการเรียนรู้เกี่ยวกับคณิตศาสตร์ โดยเฉพาะอย่างยิ่งในสาขาที่สูงขึ้นไป ที่เรียกว่าการวิเคราะห์ และถูกเรียกอย่างไม่ยุติธรรมนัก เพราะลักษณะในการทำงานแบบย้อนกลับของมัน อย่างไรซะ การคำนวณนั้นไม่ได้ถือเป็นการวิเคราะห์ในตัวมันเอง เหมือนอย่างที่นักเล่นหมากรุกทำอย่างหนึ่งโดยไม่ได้พยายามทำอย่างอื่น ผลแห่งเกมนั้นถูกเข้าใจผิดอย่างมากต่อผลกระทบที่มีต่อลักษณะทางจิต ผมไม่ได้คิดที่จะเขียนตำราแต่อย่างใด ก็แค่กำลังนำเสนอเรื่องราวที่ค่อนข้างแปลกประหลาดของการสังเกตแบบสุ่ม ดังนั้นผมจะขอถือโอกาสนี้ยืนยันว่าพลังแห่งปัญญาในการสะท้อนความคิดระดับสูงนั้นจะได้รับการท้าทายและใช้อย่างมีประโยชน์มากกว่าจากเกมหมากฮอสที่เรียบง่าย ยิ่งกว่าความซับซ้อนโดยฟุ่มเฟือยของเกมหมากรุกที่โอ้อวดนั่น ฝ่ายหลังนั้นตัวหมากมีการเคลื่อนไหวที่แตกต่างและแปลกประหลาด มีความหลากหลายและมีค่าที่ต่างกัน ซึ่งนั่นมันก็แค่เพื่อความซับซ้อนจนก่อให้เกิดความเข้าใจผิด ซึ่งก็เป็นเรื่องธรรมดาของความผิดพลาดโดยทั่วไป ว่านั่นคือสิ่งที่ลึกล้ำ ความตั้งใจถูกดึงมาใช้อย่างเต็มที่ ถ้าเมื่อไหร่ที่ความตั้งใจนั้นลดลงไปเพียงชั่วขณะ ความผิดพลาดจะเกิดขึ้นในทันที และนำไปสู่ความพ่ายแพ้ วิธีการเดินหมากไม่เพียงแต่จะมีจำนวนที่มากเท่านั้น หากแต่ยังซับซ้อนอีกด้วย โอกาสที่จะผิดพลาดจึงเพิ่มมากขึ้น และ9ใน10ครั้งของผู้ที่มีสมาธิมากกว่าจะเป็นผู้ชนะเสมอ ไม่ใช่ผู้ที่ฉลาดเฉียบแหลม ในทางตรงกันข้าม หมากฮอสนั้น การเดินหมากมีความเฉพาะเจาะจงและเรียบง่าย โอกาสที่จะเกิดความผิดพลาดจึงน้อยลง และทำให้ไม่ต้องดึงความตั้งใจมาใช้อย่างเต็มที่ แต่ความได้เปรียบของแต่ละฝ่ายนั้นจะมาจากความฉลาดเฉียบแหลมที่เหนือชั้นกว่ากัน เพื่อให้เข้าใจง่ายขึ้น ลองจินตนาการว่าในเกมนั้นมีหมากฮอสเหลืออยู่เพียง 4 ตัว แน่นอนว่าแทบไม่มีความผิดพลาดใดๆให้หวังได้ และหากผู้เล่นเป็นผู้ที่มีฝีมือใกล้เคียงกัน การจะชนะเกมนี้จะถูกตัดสินด้วยการเคลื่อนไหวที่ละเอียดอ่อนที่สุด ซึ่งเป็นผลมาจากการใช้ความคิดและปัญญาอย่างเต็มที่ เมื่อขาดซึ่งทรัพยากร นักวิเคราะห์จึงต้องเข้าใจจิตวิญญาณของคู่ต่อสู้ที่กำลังเล่นอยู่กับเขา และบ่อยครั้งที่จะสามารถเห็นวิธีการได้ในแทบจะทันที วงเล็บ บางครั้งมันอาจจะง่ายมากจนน่าหัวเราะที่จะล่อลวงให้เกิดข้อผิดพลาด หรือทำให้เร่งรีบมากเกินไปจนคำนวณพลาด การเล่นไพ่ฮวิชเป็นเกมที่รู้จักกันมานานแล้วในเรื่องของความมีอิทธิพลต่อพลังแห่งการคิดคำนวณ ผู้ที่มีสติปัญญาระดับสูงมักจะเพลิดเพลินไปกับมันเป็นอย่างยิ่ง จนดูเหมือนไม่สามารถอธิบายได้ เพื่อใช้ในการหลีกเลี่ยงจากเกมหมากรุกอันแสนจะไร้สาระ ไม่สงสัยเลยว่าทำไมจึงยังไม่มีอะไรที่คล้ายกันนี้ ท้าทายความสามารถในการคิดวิเคราะห์ได้มากไปกว่านี้ ผู้ที่เล่นเกมหมากรุกเก่ง อาจจะเป็นผู้ที่เล่นเกมหมากรุกเก่งที่สุดก็เท่านั้น แต่ผู้ที่ชำนาญในไพ่ฮวิชหมายถึงผู้ที่จะประสบความสำเร็จในงานสำคัญอื่นๆทั้งหมดที่เกี่ยวข้องกับการต่อสู้ทางด้านจิตใจต่อจิตใจ เมื่อผมพูดถึงความชำนาญในที่นี้นั้น ผมหมายรวมไปถึงความสมบูรณ์แบบในเกมที่รวมไปถึงความเข้าใจในทุกแหล่งที่มาที่สามารถนำมาซึ่งความได้เปรียบที่ถูกต้องอย่างชอบธรรม กลยุทธ์ที่ใช้ในการเล่นไพ่ฮวิชไม่เพียงแต่จะหลากหลายเท่านั้น แต่ยังซับซ้อนจนยากที่คนทั่วไปจะเข้าถึงได้ การสังเกตอย่างตั้งใจจะช่วยให้สามารถจดจำได้อย่างชัดเจน และด้วยเหตุนี้เอง ผู้ที่เล่นหมากรุกที่มีสมาธิดีจึงมักจะเล่นไพ่ฮวิชได้ดีตามกฎของฮอย วงเล็บซึ่งขึ้นอยู่กับกลไกของเกมเพียงอย่างเดียว ก็สามารถเข้าใจได้ง่ายพอสมควร ดังนั้นแล้วการมีความจำที่ดีและการทำตามคู่มือจึงถูกมองว่าเป็นหัวใจสำคัญของการเล่นที่ดี แต่ทักษะของนักคิดวิเคราะห์นั้นถูกแสดงออกมาเกินกว่าขอบเขตของกฎเกณฑ์ทั่วๆไป เขาผู้นั้นมักที่จะสังเกตและลงความเห็นอย่างเงียบๆ ซึ่งบางทีเพื่อนของเขาก็อาจจะทำเช่นเดียวกัน แต่ความต่างของขอบเขตข้อมูลที่ได้รับนั้นไม่ได้ขึ้นอยู่กับคุณภาพของผลสรุป แต่ขึ้นอยู่กับคุณภาพของการสังเกต ความรู้ที่จำเป็นคือ ความรู้ที่ว่า อะไรคือสิ่งที่ต้องสังเกต ผู้เล่นนั้นจะต้องไม่จำกัดขอบเขตของตัวเอง และเขาจะไม่ปฏิเสธการใช้การอนุมานจากสิ่งที่อยู่ภายนอกเกมด้วย เนื่องเพราะเกมนั่นแหละคือวัตถุประสงค์ เขาจะสังเกตสีหน้าของคู่หูของเขาเอง เปรียบเทียบอย่างระมัดระวังกับคู่ต่อสู้คนอื่นๆ เขาจะพิจารณาวิธีการจัดเรียงไพ่ในแต่ละมือ และมักที่จะนับไพ่แบบใบต่อใบ โดยมองจากการแสดงออกทางสีหน้าของผู้ถือไพ่ เขาจะบันทึกการเปลี่ยนแปลงใบหน้าในแต่ละใบในขณะที่เกมกำลังดำเนินไป สะสมความคิดจากความแตกต่างในการแสดงออกของความมั่นใจ ความประหลาดใจ ความยินดี หรือความผิดหวัง จากกลวิธีการเก็บไพ่ที่เล่น เขาจะสามารถวิเคราะห์ได้ว่า คนที่เก็บไพ่นั้นสามารถเล่นไพ่ใบอื่นในชุดเดียวกันได้หรือไม่ เขาจะรู้ได้ว่าไพ่ไหนที่ถูกเล่นผ่านการหลอกลวง โดยดูจากวิธีที่ไพ่ถูกวางลงบนโต๊ะ หรือจากคำพูดที่ทั้งตั้งใจและไม่ตั้งใจ แม้แต่การบังเอิญทำไพ่หลุดหรือเปิดไพ่โดยไม่ตั้งใจ ท่าทางของความวิตกกังวล หรือลักษณะของความไม่ใส่ใจในการปกปิดไพ่ การนับไพ่ที่เล่น หรือการเรียงลำดับไพ่ ความรู้สึกอึดอัด ท่าทางลังเล ความกระตือรือร้น หรือความตื่นเต้น ทั้งหมดนี้ถือเป็นสัญญาณสำหรับเขา ซึ่งดูเหมือนมันจะเป็นการรับรู้ในแบบของสัญชาตญาณเกี่ยวกับสถานการณ์ที่แท้จริง เมื่อเล่นไปได้สัก2หรือ3รอบ เขาจะรู้รายละเอียดของแต่ละคนอย่างชัดเจน และตั้งแต่นั้นเป็นต้นไป เขาจะวางไพ่ของตัวเองลงไปอย่างเด็ดขาดและมั่นใจ เหมือนกับว่าผู้เล่นคนอื่นๆ ได้เปิดหน้าไพ่ของตัวเองให้เขาได้เห็นหมดแล้ว